แล้วก็ได้มากิน อาจารย์ให้ไปแล้ว มันไม่ไอฮะ
อืม
มันไอคืนหนึ่งหนหรือสองหนนะ
เหงาละสิไม่ไอ
เสมหะมันออก เสมหะออกเป็นก้อนๆอย่างเงี้ย
ขับง่าย
แล้วมันก็
อืม
มันจะไปเดิน
ไม่ไออันนี้ก็ทั้งวันก็ไม่ได้ไอ
อ๋อแล้วไอมานานแค่ไหนนะคะ
ปีอะนะปีอะ
เป็นปี
แน่นจน
แล้วได้ไปหาหมอไหมคะ
โหอย่าพูดเลยประเทศไทย
นี่
ไปหาเยอะเลยเหรอไม่หายเหรอ
เลย ไม่หายแอดมิด
แล้วอันนี้กินน้ำไปเท่าไหร่
2 ขวด
2 ขวด ไม่ไอแล้วเหรอคะ
คือไอวันหนึ่งนี่หนสองหนนะไอ
อุ๊ย แล้วปรับตัวยังไงอะคะจากที่เคยไอทุกวันแล้วไม่ไอเลยอะ
ก็หงุดหงิดนะ
<laughs>
อยากไอนะมันไม่ไอนะ
เออ
ไม่ได้ไอธรรมดานะ วีดแบบหลอดลมตีบ
เขามีหลอดลมตีบด้วยค่ะ
อ๋อ อืมดีใจไหมคะ
เป็นแบบ
นั่นนะอกค่ะดีใจค่ะงั้นไม่ได้มาตำส้มตำให้ทานแล้วนะ
ดีใจไหม นี่สาธุ ค่ะ
ที่จะบอก
น้ำดีมากน้ำดีมากนี่
ว่า ยาพ่นที่แพงที่สุดในประเทศไทยยาละลายเสมหะที่เราว่ากินแพงสุดแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เอาไม่อยู่ค่ะ
เนาะ
ก็คือกินแล้วมันเหมือน
พ่นมาแล้วหาหมอมาแล้วทุกนี่เลยอันนี้คนที่อยู่ข้างๆเนาะ
พ่นเช้าเย็น
นี่พยาบาลจำตัว
พยาบาลประจำตัวค่ะนี่ขนาดพยาบาลว่า
เอาแต่พยาบาลระดับผู้การนะนอกอากาศเอก
พยาบาลระดับผู้การเนอะ
ยานี่ก็พิเศษสำหรับข้าราชการชั้นสูง
อืมไม่หาย
ไม่หายที่หนึ่งค่ายานะ 7-8 พัน
อืม
พ่นนะคะพ่นแล้วซื้อออกซิเจน
โห แล้วน้ำ2 ขวดนี้ได้ซื้อไหมคะ
อาจารย์บวร
ฟรี
ให้ลอง
โอ้โหแสดงว่า
น้ำศักดิ์สิทธิ์
เสียตังค์ไม่ดีของฟรีดีกว่า
คือเราไม่รู้ว่าคลอโรฟิลนี่
<laughs>
2,000 ก็ซื้อกิน
ค่ะ
แต่ก็ดีแต่มันไม่ได้แบบดีแบบระบบขับถ่ายมันก็
อืมค่ะ ดีใจด้วยนะคะ
เหนื่อยเดินไม่ได้เพราะว่ามันหอบ
เออ
มาก
ตอนนี้ดีขึ้นเลย
ก็ดีขึ้นนี่ขับรถมาเองนะ
โอ้โห จากที่ไหนคะ
ลำลูกกาคลอง
ลำลูกกา
3
ไปซื้อกับข้าวมาให้แล้วก็มาทำ
เชื่อมข้าวหอบหิ้วนะ
มาทำกับข้าวให้กินอีกต่างหาก
มาตำ
สุดยอดดีใจมากเลยดีใจด้วย
แต่ว่าบางทีปากก็อาจจะไม่ดีมันเยอะนะไม่เสียงดังเด็กก็ไม่ฟัง
อ๋อ
เขาจะมาคุมครัวที่นี่ด้วย
มาคุม
<laughs> ไม่ไอก็ดีแล้วปากไม่ดีไม่เป็นไรค่ะ
บอกให้ทำอย่างนี้ก็ต้องทำ
<laughs>